มาพี่น้องหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาเก็บมันเบิดทุกแนวแล้วมื้อนี้
ใส่ตะกร้าเลยเต็มแล้วค่อยมาใส่ถุง
นี่นะ งามๆพี่น้อง เอา ตัดปุดตัดปุดเอา
ต้นเดียวนั่นน่ะ
ต้นงามๆอ่อนๆถืกฝนใหม่ๆพี่น้องผักคะน้ามื้อนี้ เฮ็ดบ่ขึ้นให้ข่อยเก็บข่อยเก็บผักคะน้านี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ ทุ่งนาบ้านข่อยพี่น้อง สุดยอดอีหลีค่ะ ความสวยความงาม อากาศปลอดโปร่งพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งคนก็มาออกกำลังกายกันเต็มค่ะ สุดยอด เขาเจ้าเก็บผลผลิตเด้อพี่น้อง เก็บ ทานตะวันเนาะ ใส่รถเก็บค่ะ เข้าป่ามื้อนี้มาพ้อพอดีพี่น้องจ้า พุ้นน่ะรถเก็บทานตะวันพี่น้อง เพิ่นกำลังเก็บเกี่ยวนี่ค่ะ เอาเข้าป่ามาพ้อพอดีถ่ายมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งค่ะ ชาวนาสวิสเด้อพี่น้องเด้อ เก็บผลผลิต อันนี้เพิ่นเอารถไถเก็บ บ่แม่นรถไถ รถเก็บ เกี่ยวเนาะ เกี่ยวดอกทานตะวันพี่น้องพุ้นน่ะ บ่ค่ะ นี่ทานตะวันแห้งเด้อ เก็บเม็ดมาแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ สะดวกสบายพี่น้อง เอาเข้าป่าคือเก่ามื้อนี้
ค่ะพี่น้องจ้า ชีวิตข่อยก็เลาะๆแหละๆอยู่แถวบ้านแถวที่ทำงานนี่ล่ะพี่น้อง เข้าป่าเก็บ ผักเก็บหญ้าเรียบร้อยก็เข้าบ้านค่ะ เห็นบรรยากาศมันงามเนาะ บรรยากาศเป็นตาฝนสิตกพี่น้องจ้า ก็เลยเอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าค่ะพี่น้อง ฝนตกแดดออกทางสวิสก็ได้เป็นครึ้มๆมืดๆพี่น้องจ้าค่ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังมาฝากพี่น้องจ้า เอาบรรยากาศมาฝากแล้วกันเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่ บ่ได้หายไปไสพี่น้องจ้า คาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานค่ะ งานก็หลาย สุขภาพก็บ่ค่อยดีช่วงนี้ แต่ว่ายังคิดฮอดทุกคู่ทุกคนคือเก่าจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ